สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ร้านเกมช่างบอยนะครับ ก็ จะมารีวิวเรื่องการซ่อมแร็คนะครับเอ่อวันนี้เรามีแร็ครถ citroen c สาม นะครับผม เอ่อซึ่งได้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันดูนะครับว่า ซ่อมสามารถซ่อมได้ไหมครับโอเคนะครับผมรอสักครู่ครับ ครับผมอันนี้ถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมได้ถอดคร่าวๆแล้วนะครับเป็น citroen c สาม นะครับวิ่งแล้วมีอาการเสียงดัง มีระยะคอนที่พวงมาลัยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถอดกันดูนะครับ อ่าอันนี้ไม้ตีกลองแน่นอยู่นะครับผม อ่าอันอันนี้หลวมผมได้อัดแล้วก็ แน่นขึ้นมานะครับสามารถใช้ต่อได้นะครับผม อันนี้แขนแหลกทางด้านซ้ายนะครับ อ่าโอเคนะครับไม้ตีกลองแน่นอยู่นะครับ อ่า ลูกหมากปลายแหลกโอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชุดมอเตอร์นะครับผมซึ่งผมจะทำการถอดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถอดชุดตัวตั้งแกนออกมาก่อนนะครับผม อ่านี่นะครับ ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม คราวนี้เราก็มาถอดชุดแกนด้านบนนะครับผม อ่าอันนี้ชุดแกนด้านบนนะครับ อันนี้ผมได้ถอดมาแล้วนะครับ เพื่อทำการล้างนะครับ ล้างจระบี จระบีคราบจระบีต่างๆนะครับผม อ่าเฟืองแกนด้านบนไม่มีปัญหานะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำการปรับแต่ง อ่าโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวแกนนะครับผม อ่าอันนี้เป็นแกนแรคของแท้นะครับผม เอ่ออาจจะมี number อยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำการขัดแต่งใหม่นะครับ อ่าโอเคครับไม่มีปัญหาส่วนที่มีปัญหาก็คือ ทางด้านสามฟันนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีรอยสึกด้านในนะครับผม อ่าทั้งสองด้านเลย นี่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ช่วงระหว่างที่เราวิ่งล้อตรงนะครับผม วิ่งทางตรงหรือล้อตรงนั่นเองนะครับก็คือ เจอทางขรุขระมันก็จะกระแทกบริเวณสามฟันนี้นะครับส่วนทางด้านซ้ายและด้านขวานี้ไม่มีปัญหานะครับ เฟืองฟันเฟืองอยู่ในสภาพปกตินะครับผม ส่วนทางด้านนี้เราก็จะใช้วิธีเชื่อมซ่อมด้วยลวดพิเศษนะครับผม อ่าเป็นลวดเกรดเดียวกับแกนแรคนะครับพอเชื่อมแล้ว ไม่สามารถล่อนได้นะครับก็คือจะสามารถแข็งลื่นใช้งานได้เหมือนเฟือง แรคของแท้ดังเดิมนะครับผม แล้วมันก็จะมีอายุนานการใช้งานนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับสรุปแล้วเฟืองแรคไฟฟ้า ซี สาม ซี ตอง ซี สาม สามารถซ่อมได้นะครับผม เอ่อตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับหลังจากซ่อมแล้วนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ส่วนบูชทางด้านท้ายแหลกนะครับผม อ่าอันนี้นะครับตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เวลาเราใส่แหลกแล้ว ไม่สามารถแหลกไม่สามารถแกนแหลกไม่สามารถไหลลงมาได้นะครับโอเคนะครับใช้ได้นะครับเพื่อนๆ อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้วิธีเชื่อมซ่อมด้วยลวดพิเศษจาก เยอรมนีนะครับอ่าสามารถใช้งานได้ปกติอีกเป็นแสนโลนะครับผม อ่าตัวนี้รับประกันหนึ่งปี เป็นแหลกไฟฟ้า citroen c สาม นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องแหลกไฟฟ้าวิ่งแล้วเสียงดัง หรือพวงมาลัยรู้สึกคลอนนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามและนำรถมาซ่อมได้เลยนะครับผม ระยะการซ่อมก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ แนะนำให้เป็นแหลกแท้เท่านั้นนะครับผม แหลกแท้สามารถซ่อมได้นะครับ อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆถ้ามีปัญหาเรื่องแหลกไฟฟ้าก็โทรมาสอบถาม เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ